ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสิงร่างคนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ตึนตึนตึนโอ้โหเฮียคนในเรเบลแม่งโคตรเยอะ ผมว่านะ สองสองหนึ่งผมว่าเอาสะพายแหละมาตีอาวุธเหรอ
หาตำรวจจะเจอหรือเปล่า
สองสองหนึ่งใช่ไหม สองสองหนึ่ง สองสองสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่ง
กับกับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราทำอะไรได้มั่ง
ใครใครอ่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคนตำรวจมาเก็บตัวกระทืบตำรวจตำรวจมาแล้ว
อะไรใครอะไรตำรวจมา <laughs> ผมว่าไปปั่นอีโมดอีโมดเนี่ย อันนี้มันแดนนี่หว่าเราต้องแชร์เออแชร์ถูกไหมวะ
มาดิ ไหนอ่ะ
ขอก่อนได้ไหม
ได้เดี๋ยว
ได้กี่ที
เราไปขอกอดผู้หญิงได้ไหม
ให้มัน ไข่เหนียว เดี๋ยวให้มัน
ใครนี่น้ำตาลเหรอ
เฮ้ยแล้วตำรวจเขามาทำอะไรเรเบล
เฮ้
ยแล้วเดี๋ยวอีอีโมด มันคนละฝั่งเนี่ย
โอ้ไงกำลังมากำลังมากำลังมาพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมมา
อยู่หน้าเรเบลตำรวจอยู่หน้าเรเบล
อยู่หน้าเรเบลใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
ไปหน้าเรเบลหน้าเรเบล
เอาเอาอยู่มาต่อยกู
ต้าไปต่อยกูทำไม เฮ้ย
เชี่ยอะไรฮะ
ไอ้ต้าต่อย
จังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยว จังหวะนี้แหละ
ไม่พูดด้วยนะ เล่นโลใบด้วย
ผมออกแล้วไปฟัง
ไหม
มึงว่าปะเนี่ยมึงทำอะไรกู มึงสิงกู
มึงต่อยกูทำไม
มึงสิงกูอะ
สิงที่อะไรวะกู
กูโดนเข้าสิง
แล้วเข้าสิงมึงบ้าเนี่ย
มึง
เหอวะเนี่ย
มึงมึงมาใช้ร่างกายกูทำไม่ดีร้ายใช่ไหม
คุณเจียวคุณเจียวเร็วตำรวจอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแล้วตำรวจ
มาชูโดนอยู่
ทำอะไร
มันมาทำอะไรกันเนี่ย
ชนเหรอชน
มึงเอาเอาร่าง
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมาทำอะไรอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยมันจะสู้ยังไงตำรวจสองคันและประชาชนแม่งเต็มเนี่ย
ไม่ใช่ผมโดนสิงร่างผมโดนสิงร่าง
อันนี้ยังไม่จบ
ผมโดนไอ้เจี๊ยบมึงมึง
สองหนึ่งสอง
หนูเอิร์ธเนี่ยเฮ้ยลุงจี
ฮะ มาลงจีอะไรวะเอ้ยเห็นเนาะเห็นผมบอก
เอ้าตัว
เอ้าทำไมหนูหายไปไหนอ่ะ
เอ้าทำไมตัวหนูหายอ่ะ
เอ้า อะไรเนี่ย
ไม่อะไรหรอ
ไอเซนเดี๋ยวนี้มึงบ้ากามขึ้นเยอะเลยเนี่ย ไอเวน โอ้โห
ไอ้เหี้ยตัว
ไอ้เบน ไอ้เบนวางพี่ดิพี่ตัวโลก
แป๊บนึงผมต้องกลับออกกันแล้วดู อะไรวะสองหนึ่งสอง
วางนี้ได้ไหมพี่ ได้เลย ไอ้เซนเต้นอะไรอะเมื่อกี้
ไม่ใช่หนู
ไม่ใช่หนู
สิงร่าง ว่าแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันสิงร่างมันเอออันนี้ใหม่พี่พี่ไปดูดิพี่กดพี่กดเข้า YouTube อ่ะ แล้วบอกว่าสิงร่าง GTA อ่ะ พเอ็มอ่ะพี่ดูเลยแอดมินอ่ะโปรแกรม
เฮ้ย มันรู้อ่ะตัวนี้รู้ดีว่ะ อืม มันจะเป็นยังไงถ้า ถ้าเรา โอ้โหไอ้มันจะเฮี้ยจริงนะ ถ้าเราแบบเข้าไปแล้วก็ต่อยคนอื่นเนี้ย ผมว่าเดี๋ยวคนอื่นมี story เดี๋ยวแม่งอันนี้อีก
เห็นอ่ะ เหมือนลุงจี
เจ็ดสิบห้า ไอเจียวแล้วกันผมเอาไอเจียวแหละ อ้าวโดนช็อต ไอ้เหี้ยคนอื่นมันจะรู้
โทรหาลุงจีก่อน
เฮ้ยไม่โทรหาผมชิบหาย
คุณลุงเห็นนี่เซ็งจริงหนาดูดิ ตบน้ำหน้าโดนซะบ้าง ถ่ายได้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 คุณลุงขอขออีกท่านึงไปไม่ขอถ่ายก่อน
เฮ้ยมันเฮ้ยมัน เอฟ ห้า อันนี้ได้ปะ
รู้ว่าดิ
ถอดชุดก่อน
อ่า อันนั้นถ่ายถ่ายได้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  ลองจิตลองจิต หนูแคปหนูแคปรูปเลยหนูแคปรูป คุณลุงยืนอยู่นี่นะเดี๋ยวถ่าย
ถ้าถ้าเราพูดมันได้ยิน
มึงดูดิสิ
ไปรู้ครับไปรู้ครับ มันได้ยินปะวะมีคนได้ยินปะ
หนูขอถ่ายได้ไหมคุณลุงคุณยืนอยู่นี่นะหนูขอเป็นตัวแบบแบบขอเป็นแบบก่อน
เหี้ยจริง
โคตรเท่เลย
ได้ยินกูไหมเนี่ยฮัลโหล
บอกแล้วได้ยินพี่ไม่ไม่มันมันจะพูดไม่ได้เว้ยเธอโดนสิงร่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยโอ้โห
เท่เท่ป่ะพี่พี่ดูดิ
ดูในทวิตดิ
โอ้โหกูเหมือนบาร์โฮสอ่ะไอ้ห่า
หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก รถรถไอ้คนนั้นแก๊งมันคันไหนวะ
ของจะถีบน้ำเชี่ยอะไร จะต่อยกูน้ำเพี้ยอะไรเป็นเพี้ยอะไร
อีกไหม แล้วก็ท่าแบบเหี้ยๆหน่อย
ชอบอะไรเนี่ย กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าจะส่งกันเลย
เดี๋ยว เอาท่าแบบนี้หน่อย คือแบบจังไรสัตว์อ่ะ
เอ้ยมึง สิงใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยมันรู้โห
โอ้ชีวิตมึงเนาะ
เราออกแล้วเราฟังเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ตัวมันว้ามาติดอยู่กับผมไม่เอ้ยลองฟังว่าคุยอะไรกัน ไหนไม่คุยวะ สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่
วันนี้เบบีไม่มาเลยอ่ะ
มันไม่เข้ามั้ง อะไรใครมากดอะไรเนี่ย
อุ๊ย อีแก่ที่ไหนมันมากดขอจูบวะเนี่ย
<laughs>
ฮัลโหล หนูมีผัวแล้วค่ะ
เอาหนูมีผัวแล้ว
อุ๊ยแรง
แป๊บนึง
เรารู้จักกันช้าไปนะคะ <laughs> ยังมีความลาดนิดนึงเหรอ
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ววะ
อ๋อสองคนนี้มีแฟนแล้วค่ะ เชิญป้ายรถเมล์ป้ายหน้านะคะ
ไปนะ
พี่รักจะไปไหนไหมพี่จะไปเลเบล
แป๊บนึงดิ
ไปแลนด์แลนด์แลนด์ขาวแล้วกันอุ๊ยอับปีว่ะ
ได้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่ง
อุบาทมากเลยอ่ะ
มิกกี้ทำไมเนี่ย
อ๋อไอ้คือแดเนียลเหรอ
มิกกี้มิกกี้เอ้ย
ปีว่าการรับไม่ได้เลยที่รัก
ไม่ได้โคตรวิ่งหนีคิดดูดิ
ไอ้เหี้ย ทำไมกูเดินไม่ได้วะไอ้เหี้ยยิ่งรีบๆอยู่
เฮ้ยผมรู้ละผมรู้ละ รอเล่นอยู่นี่ใช่ไหมสุลต่านสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่ง เขาเป็นแฟนกันเราต้องไปทำอะไรสักอย่างที่แบบ อันนี้นิดนึง คือแบบเพี้ยจัดเลยผมเนี่ย ไม่พูดด้วยว่ะ โคตรดีเลย เฮียโดนต่อยเลย ถึงกับ โอ้เขาไม่เล่นด้วยปกติเขาสองคนนี้คือแบบอันนี้กันนะ ฮัลโหล ที่รัก
ฮะ ใครเนี่ย
ที่รักเราไงสุลต่านเอง
ใช่เหรอ
ใช่
ตอนไหน
หัวเราะอะไรอ่ะ คิดถึงเขาไหมคิดถึงเขาไหม
คิดถึง ก็ไม่บอก
คนนี้อยู่เนาะ
คิดถึงจังเลยค่ะ ปากที่รักหวานจังเลยค่ะ
เฮ้ย เหี้ยจริง เออเหี้ยจริงสุตามันอยู่ปะวะ เอาสุตามันไม่อยู่ด้วยว่ะ เอาอยู่อยู่อยู่
อะไร
มึงออกมาเฮ้ยโทษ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 ครับโทษครับ สัตว์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เล่นอย่างนี้
ฮะ
สองรอบเลย
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นผมแบบนี้สองรอบเลยเหรอ
เล่นอะไร
โอ้ยนายกเนี่ย
ฮะ
มีพลังพิเศษ
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ขอซื้อไม้อัดต่อดิ
ไม้อัดเหรอ
ใช่อยากอยากซื้อ
เอากี่อัดอ่ะ
จีเนียสครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เขาแต่งมือก่อน
เดี๋ยวรอเขาขยับให้ทักพี่
สำหรับพี่ทำทางมีอะไรพี่
รอผม
พี่ก็ลองกิฟดูดิ
ไม่กิฟให้กันได้ไหม
กิฟได้ไหม
ฮะ
มากินไม่ได้
ตอนนี้ตอนนี้กิฟไม่ได้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้แม่งเลย
มันกินไม่ได้อยู่แล้วนี่
ไม่ก่อนหน้านี้มันกิฟได้
กิฟได้กิฟได้
กินไม่ได้แล้วมั้งเดี๋ยวกูลองกิฟดิ
อุ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงเจ๊นี่กูโดนแล้วกูบอกแค่นั้นแหละกูบอกเลยว่าชิบหาย เจนี่ครับ
ตีติดสองไม้อ่ะเจียว
เจนี่ฮัลโหลได้ยินปะ เจนี่
ตีติดสองไม้ว่ะเจียว
เจนี่ครับ
เนี่ย
เจนี่เรียกเจนี่ดิ เฮ้ยพี่จำทางพูดจริงเหรอ
เออไม่ได้พูดเล่นเลยเดี๋ยว
พี่ทำติดติดเหรอ
นิวจีนิวทักเจนี่พี่เตรียมทำมามาทักเจนี่ให้ฟังหน่อยดิ
ใช่
กล่องเดียว
เดียวเลย
โม้
ทำอะไรดีวะ
จริงเดี๋ยวไปตีกันมากล่องเดียวเนี่ยเพิ่งขับไปเลเวล
ก็เลยถามว่ากิฟได้ไหม
เตรียมทำ
จะไปตีก่อน
ครับครับ
ทักเจนี่ดิ
ไม่น่าได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ลองนะอันนี้ลองนะ
อ้าว อ้าว
เอาเอา
อ้าว
พี่ทำทำตีติดเหรอ
ตามตามหึง
ไม่
เจ๊มานี่เจ๊
ลีออนลีออน
ตามตาม
ตีครั้งเดียว
โหด
ดีออนตีติดสองไม้เลยเหรอ
ใช่ตีเจ็ด
ใช่ ตีเจ็ดทีได้สองไม้
มึงทำบุญที่อะไรมาเนี่ย
อ้าวเจนนี่ของเงียบอ่ะ
จีเนียสเข้าสิงร่างมั้งเนี่ย
คนอื่นไม่รู้ดีแล้ว คนอื่นมันรู้ดีแล้ว
มันกินไม่ได้
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่พี่กินไม่ได้แล้ว
เชี่ยเกินพี่ทำทำตีพี่ทำทำอะไรตีอ่ะ
อุ้ยเชี่ยทำชุดด้วย
โอ้ยเหี้ยคนเหี้ยอะไรกู
เกินไปหรือเปล่า
เกินไปแล้ว
พี่ก็เคาะหัวดิ
พี่ทำทำเคาะ
ออกดิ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 
เคาะเคาะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โกก็กลัว
ไอที
นี่นี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอเอาไม้เอาแม่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เสียง
มึงหนีไหนเนี่ย
ทำไมเสียงเจนี่เปลี่ยนไปวะ
นี่แหละจ้าเสียงเจ๊อะ
ไม่ไหววะหนีบตัวนี้ไม่ไหววะ
นี่อันนี้หนีบหรือหนีบเสียง
เสียงไม่ได้เลย
ว่าไงจ้า
เหมือนป้าข้างบ้านอ่ะ
เจเสียงเปลี่ยนไป
กูเครียดว่ะ
ปวดหัวเลย
เอาเจนี่กูคืนมาเหอะจีเนียสกูขอร้อง
กอดหน่อยจ้า
โอ้โห
กูก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีๆอยู่ดีๆเดินมาก่อน
ไอ้เหี้ย
พี่ทำทำส่งเจนี่ไปเกิด
เราหัว
ไปแล้วเจนี่กลับมาแล้วเขาเห็นนะแต่เขาทำอะไรไม่ได้เว้ยเขาเห็นแต่เราเขาทำอะไรไม่ได้เว้ยผมเคยดูมาแล้ว
ที่รักเซนเซน
ให้คุณ
ที่รักได้ยินไหม เขามาหาแล้ว
สงสารเขาสงสารเขานะลุง
เดียวมองไป
ลุงลุงไปหาลุงเจียวได้ไหมลุง
ได้เข้าใจว่าทางดวงใจผมมีแค่คุณ
เอ้ยนี่มันแป๊บนึง เราผมว่าเราออกเลยว่ะ
ลุง
อะไร
ทำอะไร
ไม่ได้ทำลุงไม่ได้ทำเลย
ทำไมลุงมาอยู่ตรงนี้
ไม่รู้
ลุงแกล้งอะไร
ไม่ได้แกล้ง